สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ ได้ เห็นการพัฒนาการของล่าลำละคร ก็อดไม่ได้ที่จะขอหยิบขึ้นมาพูดในสักคลิปหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วสาวดอยก็ จะไม่ค่อยพูดถึงถ้าไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> แต่วันนี้ คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้พอดีไปเห็นน้องร้องเพลงในรถตู้นะคะกำลังนั่งรถตู้แล้วก็ซ้อมเพลงไปด้วย บอกได้เลยว่าร้องได้พัฒนาการได้สุดยอด เพราะว่าน้องร้องออกมาจากหัวใจเลยนะคะ ร้องด้วยความสุขร้องจากใจ การจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะทำการทำงานอะไร ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเราทำมันออกมาจากหัวใจของเราจากใจ แล้วก็ปล่อยมันออกมาจนสุด สุดนั้นก็คือ สุดจากความรู้สึกของเราณขณะนั้นๆ มันก็จะออกมาดีที่สุด ดีที่สุดใน ระดับหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคนทั้งโลก แต่มันดีที่สุด ดีกว่าฝืนหรือว่า ยังไงล่ะ ดีกว่าแบบอะไรที่ว่ามันต้องฝืนที่มันไม่สุด สำหรับ รอบนี้ที่สาวดอยไปฟังไปเห็นนะคะ น้องร้องได้เพราะมาก โดยเฉพาะเพลงมาลาฝั่งซ้าย แล้วคำล่าร้องออกมาได้เพราะมากก็จะที่สาวดอยฟังมาจะมีมาลาฝั่งซ้าย แล้วก็เพลงอะไรอีกนะ เซรานองหรือว่าอะไรถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอยู่ 2-3 เพลงที่น้องร้องแล้วแบบมันเหมาะกับ เอกลักษณ์หรือว่าบุคลิกของน้องอะเสียงของน้องอะไรทุกอย่างมันไปด้วยได้ โดยเฉพาะมาลาฝั่งซ้ายก็ถ้าได้มาขึ้นมาซ้อมดีๆ พัฒนาการของคำล่ามันพัฒนาการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองที่ดีขึ้นได้อีก ถ้าได้รับการ ฝึกสอนจากครูสอนแล้วก็ take care ดูแลอย่างดีจากครูสอนที่ว่าเขาดูแลศิลปินโดยตรงอะนะสาวดอยเชื่อว่าน้องพัฒนาการได้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ มันอาจจะทำไม่ได้ทุกอย่าง แต่ถ้าอะไรก็ตาม ถ้าเราคิดจะทำสาวดอยเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ อย่างน้อยอาจจะทำไม่ได้ทุกอย่าง แต่มันก็ต้องทำได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ อาจจะทำไม่ได้ 100% แต่มันก็ต้องทำได้ระดับหนึ่งแหละ ลองดูก่อนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีใจคิดจะทำ เราอย่าเพิ่งดูถูกตัวเอง อย่าเพิ่งประมาทตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ จนกว่าจะได้ลงมือทำ แล้วสำหรับการร้องเพลง ใครๆที่เขาเคยเห็นในอดีตว่าคำลาดร้องเพลงเสียงแบบนั้นแบบนี้แบบนั้น คนที่เขา ใช้อคติในการฟังในการดู หรือบางคนก็ไม่ได้อคติหรอก แต่เขาพูดตรงๆ ซึ่งในอดีตกับปัจจุบัน มันต่างกัน คนเรามันปรับปรุงพัฒนาการได้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาตัวเองหรือเปล่า แต่วันนี้ที่สาวดอยดูคำล่ามาตลอด น้องก็ รับฟังหลายๆความคิดเห็น แต่อาจจะไม่ได้ทำตามทุกอย่าง มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำตามทุกคำพูดคำบอกของคน สาวดอยเองก็ ไม่ได้จะบอกว่าโอ้โหต้องทำตามทุกคนนะไม่ใช่ รับฟังความคิดเห็นจากหลากหลายที่เขาแสดงความคิดเห็นเข้ามา แล้วก็ให้พิจารณา กับเข้ากับตัวเอง อันไหนที่ควรปรับ อันไหนที่ควรพัฒนา ซึ่งอะไรที่ทำแล้วมันจะดีต่อตัวเอง สาวดอยให้พิจารณาเอง ไม่ใช่ว่าต้องเชื่อทุกคนทุกอย่างนะ เป็นไปไม่ได้หรอก สาวดอยเองจะให้ไปทำตามคนนั้นคนนี้มาชี้อย่างนั้นนี้ สาวดอยก็ทำไม่ได้ <laughs> แต่รับฟังได้ รับฟังแล้วก็มาพิจารณา ถ้าอันไหนที่ มัน ลองทำแล้วมันดีขึ้น มันจะดีขึ้นกับตัวเราก็ทำ แต่ถ้าอันไหนที่ว่ามันไม่ใช่หรือว่ามันยังไม่โอเคกับตัวเราก็ปล่อยผ่านไปก็แค่นั้นเอง อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง FC ก็มีหลากหลายก็เป็นธรรมดา อันนี้เราก็ต้องทำใจแล้วก็ปลงใจไว้รอเลย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำถูกใจใครทุกคนได้ ใครๆเขาก็ยังทำอะไรที่ถูกใจเราทุกอย่างไม่ได้เช่นกันเนาะ ก็โอเค เป็นอันว่าตอนนี้สาวดอย รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีนะ ขอให้ล่าลำละครก้าวเข้าไปสู่ชีวิตทางเดิน ในวงการหมอลำเนี่ย พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ขอให้ชีวิตมีแต่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ พัฒนาตัวเองดี ปรับปรุงตัวเองดี มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ คิดบวก พูดบวก ทำบวก รับฟังความคิดเห็น รับฟังคำติชม เอามาพิจารณา แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เพื่อชีวิตของตัวเราเอง ไม่ได้เพื่อใครเป็นอันดับแรก กำลังใจจาก FC เสียงเชียร์ คนเชียร์ก็มีแรงเชียร์ แล้วก็เชียร์ด้วยใจ เชียร์ด้วยความปรารถนาดี ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่เราเชียร์ก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีด้วย กำลังเชียร์อย่างเราจะได้มีพลังในการเชียร์ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น ทั้งคนถูกเชียร์และพลังเชียร์ขอให้เป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมกันพัฒนาไปเรื่อยๆนะ พัฒนาในด้านบวกๆ เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะคะ ขอฝากผ่านคลิปนี้แล้วก็การติดตามตลอดอาจจะ ติดตามดูมากกว่าที่จะมานั่งพูด แต่ไลฟ์นี้คลิปนี้ก็อยากจะพูดเนาะเพราะว่ารู้สึกเห็นแล้วดีใจนะ เห็นน้องพัฒนาปรับปรุง ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ขอให้น้องได้เจิดจรัสในเส้นทางนี้ ตามที่ตัวเองปรารถนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คิดอย่างเดียวถ้าไม่ลงมือทำมันก็ยากอยู่ เพราะฉะนั้นคิดพูดแล้วก็ทำเลย แล้วมันก็จะเป็นไปตามที่เราปรารถนาอาจจะไม่100%แต่ก็มันจะมีประสบความสำเร็จได้มากที่สุด โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พูดผิดพลาดพลั้งไปก็กราบขอขมากรรมขออโหสิกรรมนะคะ อโหสิอโหสิค่ะ และสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็แผ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิให้เขาเหล่านั้นมีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญ บ๊ายบาย